ดีครับทุกคน
My life be like.
ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ
Oh my god!
นั่นแหละครับทุกคนความลับของผม ผมทุ่มเวลาทุกวินาทีในการเก็บดาวทีละเล็กทีละน้อยให้มันครบ 40 นะครับผม ถามว่าทุกคนถามว่าได้ไหมครับ ตอบนะครับผม ได้ค่ะ ผมเหนื่อยมากมายเลย แต่ตัวไงสุดท้ายก็ได้ค่ะเหมือนเดิม นะครับผมผมไม่ขออะไรมากนะครับ กับค่าแรงนี้ ขอทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ แต่ก็ไม่พลาดที่กดติดตามนะจ๊ะ โอเค โอเค พลาดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อเกมกันเลยดีกว่านะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะเปิดดินแดนใหม่ผม ดินแดนใหม่ หลังจากเราสร้างน้ำพุเสร็จสักที แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดเบ็ดเสร็จไปประมาณหลายๆ EP นะครับผม โอเคครับผมเพื่อไม่การเป็นการรอช้านะครับเรียรออะไรทั้งสิ้นก็ กดเข้า quest ครับผม ปิ้งปองตามไปครับผมสองดาวกัน สร้างดินแดนใหม่เปิดดินแดนใหม่นะครับผม โอเคผมบ๊ายบายทุกคน See you next time นะครับผม โอ้โชคดีนะไว้เจอกันในพื้นที่ใหม่ทุกคนบ้า อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้ช่างเก็อีกแล้วก็เรียกผมตลอดเลยนะ โอเคผมได้เลยครับ คุณลุงโคลิน โอเคผม New Day แล้วนะครับทุกคน พื้นที่ใหม่ นโปะผมมาแล้วโอ้โห ตัวเปื้อนมาแต่ไกลเลย โว้ ดูแกสิ ตัวนี้เปื้อนดินตั้งแต่หัวจนถึงเท้าแล้วเนี่ย ฉันละคิดว่าจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟสักแก้ว ไม่ใช่ฟองสบู่จากถังอาบน้ำแต่ก็เอาเถอะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วล่ะ ต่อยไปเลยดิ เปิดเริ่มมาก็เจอแล้วครับผม ถ้าเกิดแกสนุกกับการทำให้ตัวเองสกปรกแล้วก็ แกก็ต้องสนุกกับการอาบน้ำแล้วก็แปรงขนด้วยนะ โอเคครับผมนบโปะได้เจอศึกหนักแล้วครับผม ได้เวลาอาบน้ำ แต่ไม่ต้องห่วงครับผม เรามีดาวครับผมกดไปแล้วครับสองดาวแล้วอาบตรงนี้นะ โอเคเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยนบโปะ ไม่ต้องไปกิ้งไปมาในโคลนอีกต่อไปแล้วนะ แต่เอาจริงนะ หน้าเนี่ยไปเลอะไอ้โคลนเนี่ยมาได้ยังไงเนี่ย น่าจะกำลังทำให้หาต้นตอของการเปื้อนครั้งนี้นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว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  อ่ะอ๋อ นี่ไง หยุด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 นั่งเลย เออ นโปะเนี่ยเกือบจะกลับลงไปในโคลนอีกครั้งแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะยุ่งอยู่กับการขุดแอ่งน้ำนี่นะ มาทั้งเช้าแล้วล่ะ อือหือ แต่เช้าเลยเหรอ ก็ขุดเพลินเกินอ่ะ ส่วนใหญ่เกินไปอ่ะ คุณกำลังตามล่าสมบัติอยู่หรือเปล่า เอาล่ะ เดี๋ยวมาจัดการเรื่องยุ่งๆนี้ แล้วก็ค้นหาว่าคุณกำลังตามหาอะไรอยู่ดีกว่า โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ น่าจะกลบ อ่ะ กลบดิน โอเค เดี๋ยวเรามาดู quest เลยดีกว่า ชักกี่ดาว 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 โอ้สามดาวนะ ผมคิดนะว่ามันจะพอไหมอ่ะ ผมคิดว่าพอเลยมั้ง โอเคผมกลบไปครับผม เฮ้ย เจอดาบ เฮ้ย oh my god รู้สึกว่าน้ำโปกขุดเจออะไรมาน่ะ ดาบอัศวิน แต่วันนี้แหละ ถึงเวลาเรียกสื่อแล้วก็นักวิชาการแล้วล่ะ โอ้โห ถึงขั้นนั้นเหรอ เอ้ยแต่ว่าถ้าไม่ใช่เขาน่าจะแบบเจอดาบทีนี้ก็ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวัตถุโบราณเนาะ แต่ว่าไทยเราก็เป็นนะ แบบว่าเจอไหอะไรพวกนี้ก็น่าจะแบบเรียกเหมือนกันนักวิชาการ วันนี้อาสตินแล้วก็คนบ้ามาด้วย ซึ่งพวกเขาค้นพบดาบในสวนของพวกเขา ร่วมกับเจน เนียตอง ที่ปรึกษาทางวิทยาศาสตร์ของพิพิธภัณฑ์ ช่วยบอกพวกเราเลยนะคะว่าคุณค้นพบอะไรกัน ศูนย์ของเราเนี่ยไม่เคยหยุดทำให้เราประหลาดใจเลยจริงๆ ฟังทางนี้นะ อาจมีปราสาทอัศวินอยู่ที่นี่ ซึ่ง เป็นของบรรพบุรุษของคนบ้าอะของผมเหรอ ฮะ <laughs> ยังไม่รู้อะไรเลย ฉันยังสรุปเอาเองไม่ได้หรอกนะ ตอนนี้นะ เรารู้แค่ว่ามีคนถือดาบอยู่ที่นี่ เมื่อนานมาแล้ว ปราสาทข้างหลังคงทำให้เราค้นพบอะไรใหม่ๆ ได้อีกเยอะเลยล่ะ มันเป็นสวนที่อภิมหาโคตระ Amazing มากๆเลยนะ ที่แบบที่จะมีทุกอย่างบนโลกใบนี้อยู่ที่นี่ พวกมันอาจถูกฝังอยู่ใต้เท้าเรา เราสามารถขุดต่อไป ได้เมื่อเรากำจัดขยะ และก็ไม้เลื้อยที่ตายแล้วออกไปก่อนนะ ผมมองว่าผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์อาจจะยื่นมือมาช่วยเราได้นะ โอเคครับทุกคน ณ ตอนนี้ก็คือสวนของเราเนี่ยเริ่มมีเศษซากอารยธรรมโบราณนะฮะ ถูกฝังไว้อยู่แค่อาจจะนะ แต่ว่ามันก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าขุดหาก่อนทำความสะอาดก่อนเนาะ ตอนนี้มันมีแต่ของรกๆหมดเลย เก็บดาบไปก่อนแล้วกัน เห็นว่าคุณเจเนี่ยจะเอาคล้ายๆแบบเป็นห้องแลบมาตั้งอยู่ตรงนี้นะ โอเค เราดู quest กันดีกว่า มีเคสพื้นที่นะ 3 ดาวจัดไปแล้วผม โอเคผมอันจองอันแชงอันจองอันแชงขัดออกขัดออก เรียบร้อย ร้อยเรียบ นี่คือเรดาร์ใต้ดิน มันจะส่งเสียงเมื่อตรวจพบโพรงใต้ดินนะ คล้ายๆเครื่องตรวจเหล็กปะ โอ้ เสียงเป็นยังไงเหรอครับ เสียงโห่ร้องของนักโบราณคดีนะ เอ้า ไม่ใช่เสียงตีดตีดตีดหรอเวลาแบบเราเจออย่างเงี้ย เวอร์ชันไหนเนี่ยแปลกมากเลย โอเคเดี๋ยวเรามาทำการ เคลียร์ต่อนะผม โอเคผม ตามดาวเคลียร์อะไรโอเคเอาถงจริงเอาถงจริง โอ้เรียบร้อยครับผม ปีบปีบอะไรไงมันร้องดังเหมือนเดิม ห้า เรดาร์ตรวจจับสิ่งผิดปกติ ซึ่งหมายความว่า ตรงนี้มีโพรงใต้ดินอยู่ใต้ก้อนหินเหล่านี้แน่นอน 1000% และตอนนี้เราได้พบกับการค้นพบทางโบราณคดีเพิ่มเติมแล้วสินะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเรียกโคลินมา แล้วก็ขอให้เขาเนี่ยเอาจัดการเนี่ยก้อนหินใหญ่ๆนี้ออกไป หวังไว้สูงมากๆอ่ะ ระวังอาจจะทำให้ผิดหวังก็ได้นะฮะคุณอัสติน แต่ฉันชอบความกระตือรือร้นของคุณนะ การกระตือรือร้นของคุณนั้นอ่ะสามารถแพร่กระจายได้ ฉันนะก็อยากรู้จริงๆเหมือนกันว่าอะไรอ่ะอยู่เบื้องหลังความกระตือรือร้นของคุณ การกระตือรือร้นของผมแล้วครับผม ก็คือคนดูว่าผม โอ้ไม่ใช่สิ ดาวดาวดาว แต่ว่าผมทำกิมเนี่ยเพื่อดาวนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ โอเคครับกดต่อแล้ว2ดาว โอเคครับเงีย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 บทำการตัดรากไม้ที่ตายไปนะครับผม ถ้าเป็นคุณเนี่ยจะกำจัดมันเลยได้ยังไงอะจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ของคุณนะ ก็น่าใช้สารเคมีฆ่ามั้ง ด้วยกรรไกรตัดหญ้าคุณภาพดีสักครู่นะ บางครั้งการไม่คิดมากเกินไปก็ดีที่สุดนะ ตามนั้นนะครับ อย่าไปซี่ อย่าไปทรง อย่าไปทรงเรียนอะไร โอเคผม เรากดอีกครั้งนึงครับผมทำการ เอาพวกวัชพืชออกนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะชิบฉับชิบฉับ อย่ากังวลไปคุณบ้า เดี๋ยวเราจะปลูกไม้เลื้อยใหม่ที่นี่ เมื่อเราศึกษาผนังหินเก่านี่เสร็จก่อนแล้วนะ เอ้ย น่าเสียดายจริงๆ ที่เราต้องรื้อมาทิ้ง แต่ก็ว่าแหละ ถ้าไม่รื้อแล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่ามันมีช่องลับหรือไม่มีช่องลับกันแน่ แต่ถ้าเซ็นเซอร์มันดังเงี้ย น่าจะรู้แล้วนะว่ามีจริง จริงๆแล้วน่ะ มันง่ายมากเลยนะ เราสามารถเล็งเซ็นเซอร์เสียงไปที่ผนัง แล้วก็สังเกตคลื่นเสียงได้ยังไงล่ะ อ่าฮ่าฉันเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่าง เราจำเป็นต้องรื้อผนังเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น หากมีช่องลับอยู่ ก็แสดงว่ามันอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน อย่างแน่นอนนั่นเอง มั่นใจเลยว่ามันต้องมี เพราะว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ จริงๆผมก็เคยไปดูนะ ไอ้พวกงานที่เขาแบบไปเซ็นเซอร์อะไรพวกเนี้ยเขาก็ใช้แค่เซ็นเซอร์มันก็ตรวจจับได้ว่าเออมันเป็นโลหะอะไรเงี้ยโอเค ผมไม่เข้าใจทั้งหมดเลย แต่เดี๋ยวแป๊บนึง แต่ฉันดีใจที่เราไม่ต้องรื้อรั้วทั้งหมดทิ้ง โอ้ยอย่าซีเรียสเลยครับผมรื้อได้เราก็ซ่อมใหม่ได้โอเคครับผมได้เวลาเอาหินออกครับผม ไปดูกัน มีอะไรอยู่ใต้ก้อนหินนะ ฮะแค่ค่ายเก่าๆเท่านั้นนี่ ดูเหมือนว่าจะเป็นยุคกลางนะ อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย ในทางวิทยาศาสตร์อะผลลบอะก็ยังถือเป็นความก้าวหน้านะ อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียนะครับผม <laughs> โอเคครับผมกดไป3ดาว ทุกคนคิดว่าดาวมันจะพอไหมอะเหลือ17แล้วนะอโปงเลงอโปงเลงอโปงเก่ง โว้ นี่อะไรนะ อาจจะเป็นโต๊ะกลมพวกอัศวินก็ได้นะ ส่งมันไปที่พิพิธภัณฑ์เถอะ พวกช่างบูรณะเขาจะได้ตรวจสอบนะ ได้โต๊ะกลมมา1 EA ครับผม อ๋อแล้วแผ่นหินที่อยู่กลางสวนนี่ล่ะ ดูจริงๆนะ คิดว่ามีอะไรจริงๆอยู่ข้างใต้หรือเปล่าล่ะ แกเห็นโลกนะ <laughs> เราเล่นนะเราเล่นนะ แต่หินก้อนนี้อยู่ลึกมากเลยนะ เราอาจจะพบแมกมาที่หลอมละลายมากกว่าโบราณวัตถุด้วยซ้ำ แต่ตรงๆเลยนะ ผมคิดว่ามันไม่น่าเจอหรอกแมกมา ปกติ ภูเขาไฟเนี่ย เป็นสิ่งสุดท้ายนะ ที่เราไม่ต้องการในสวน เพราะงั้นนะ มาปล่อยพื้นที่ไว้เฉยๆ แล้วก็ปูกระเบื้องบริเวณนี้แทนดีกว่า ตอนนี้เราได้ศึกษาทุกอย่างแล้ว ถึงเวลาทำความสะอาดกันแล้วดีกว่า โอเค จบภาคทฤษฎีเกี่ยวกับความรู้เรื่องภูเขาไฟไปเรียบร้อยครับผม ต่อไปเราก็ทำการปลูกครับผม เดี๋ยวเราปลูกรั้วก่อน เราปลูกรั้วก่อน อู้สีดาวนะโคตรเยอะเลยอะมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ได้เวลาเลือกสีแล้ว ผมไม่ได้เลือกนานเลยอะ สี3ก็สวยนะ แต่ผมรู้สึก ชอบสีแรกไงไม่รู้อะแบบ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่าสีม่วงมาตัดสีเนี้ย สีครีมสวยดีอะ เออ คุณเลือกดอกไม้จากอะไรนะ อ๋อ ถ้าเกิดพื้นที่ดูหดหู่เราสามารถเพิ่มสีเขียวหรือสีสันใหม่ๆเข้าไปได้นะ ผมเรียกวิธีนี้ว่าการเลือกสีแบบใช้สัญชาตญาณนะ มันก็คือการเลือกสีแบบตามใจฉันนั่นแหละ เหมือนที่ผมบอกว่าผมรู้สึกว่าผมชอบสีครีมกับสีม่วงมากกว่า โอเคผมทำการเจาะผนังต่อปากปากปาก ว้าว อู้ ตรงนี้มีเหรียญด้วยแฮะ โอเคครับได้200เหรียญกันมาเป็นที่ระทึกนะครับผม โอ้ใครก็ตามที่เอาพวกมันมาไว้ที่นี่เนี่ย ย่อมเก่งในการซ่อนของจริงๆเลย พวกมันอยู่ที่นี่มานานแล้วด้วยซ้ำโอ้โหแต่ขนาดนั้นเชียวพี่ชาย โอเคครับแวะรับของเล็กน้อยถึงปานกลางของผมระเบิดหนึ่งหน่วย อ่ะ ทำการต่อครับผมทำการเจาะต่อเจาะต่อ เจาะอะโทกเทกอะโทกเทกอะโทกเทก เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหรอบนี้ได้เป็นชุดเกราะเลยผม ชุดเกราะยุคกลางเนี่ย ผมรู้เลยว่าเคยมีปราสาทที่นี่ ผมพนันได้เลยว่าอาซิวินน่ะเขาจะมารวมตัวกันที่นี่ เพื่อทำการแข่งขันกัน แล้วก็มีผู้หญิงอ่ะจะมาเต้นรำในงานเต้นรำที่ ลูลาฮาลูฮาลาที่นี่ บรรพบุรุษของคนคนหนึ่งคงเคยสวมชุดเกราะนี่สินะคนบ้า จริงๆแล้วผมเป็นอัศวินครับผมไปเรื่อยเราอะ นั่นแทบจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าทรัพย์สินที่เนี่ยนะคนบ้า แต่ฉันบอกเลยนะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ฉันพูดได้อย่างแน่นอนเลยว่า การค้นพบครั้งนี้มันช่างเหลือเชื่อแบบเหลือเชื่อจริงๆเลยแหละ เพราะงั้นนะจึงต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษเลยล่ะ ย้ายให้ใกล้บ้านมากขึ้น แล้วก็ จัดวางองค์ประกอบต่างๆ อย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ของสูญหายล่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราทำการย้ายชุดเกราะสุดที่เราพบนะฮะไปไว้ใกล้ๆบ้านดีกว่าครับการขโมย มันจะมีขโมยไหมเนี่ย คนเฝ้าตั้ง3คนเออ2คน โอเค เดี๋ยวทำการปูกระเบื้องต่อนะครับผม สีดาวจัดไปอู้รอบนี้ได้เลือกแล้ว ชอบสีไหนชอบสีไหน สีเขียวไม่ผ่านใจเลยแต่สีแรกผ่านใจผมสุดละ สีแรกเหมือนเดิม ผมชอบชุด ผมชอบช้อยแรกสุดๆแล้วนะผมว่า ลวดลายแปลกดีแฮะ ก็ไม่เข้าถึงศิลปะไงผม มีรูปทรงเลขานิที่น่าสนใจมากอ๋อแน่นอนคุณก็ถึงแล้ว คุณชอบลายนี้ไหมล่ะ แน่นอนครับผมมาถึงผมชอบนะ ถ้าคุณถามเจนก็ต้องถามเขาเอง โอเคครับทำการเคลื่อนย้ายครับผม โอเคย้ายไปตรงนี้นะ ไปข้างๆบ้าน ออสติน เจน ขอพูดสักสองสามคำนะศัพท์ของผู้ชม มีปราสาทอัศวินอยู่ที่นี่จริงๆหรือเปล่า แล้วก็คุณมีแผนอะไรอีกหรือเปล่าไหม แน่นอน ต้องมีปราสาทอยู่ที่นี่อย่างแน่ๆ เพื่อเป็นเกียรติแก่ปราสาทแห่งนี้นะ เราว่าจะออกแบบสวนใหม่เป็นสไตล์ยุคกลาง แล้วก็ตกแต่งด้วยของที่เราค้นพบอ่ะนะ ระดับผมครับไม่พลาดแน่นอนครับ เรื่องนี้ชอบเหลือเกิน การค้นพบทางโบราณคดีเพียงไม่กี่ชิ้นน่ะถือเป็นหลักฐานสำคัญมากนะ แต่เนื่องจากการวิจัยของเราอ่ะยังไม่สิ้นสุด จึงควรสงสัยไว้ก่อนนะ ควรตั้งสมมติฐานเอาไว้ก่อน การสงสัยอย่างมีเหตุผลน่ะเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่สำหรับผมแล้วน่ะ ผมอ่ะมักจะพบสิ่งมหัศจรรย์จากสวนของผมเสมอ และไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ เพราะว่าสวนนี้มัน Amazing เกินไปมนุษย์มนาคน อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เฮ้ย อยู่ดีมันก็สั่น อ่ะฮะ เรียบร้อยผม ปัญหามาอีกแล้ว น้ำท่วม โอ้ ดูสิ สวนของเรามีเรื่องมันน่าประหลาดใจมากมาย ไงก็เหอะ เราควรตั้งปั๊มน้ำที่นี่เพื่อระบายน้ำก่อนที่สถานการณ์อาจจะเกินควบคุมดีกว่า พันหมื่นเหตุผล ที่ต้องเกิดกับฉัน การค้นพบน้ำท่วม คนดูจะต้องชอบสิ่งนี้แน่ ฉันควรไปตัดต่อ footage ดีกว่า อันนี้ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ เหมือนเอา ไม่พูดเลยและนั่นไงผมว่าแล้วมันต้องไม่พอดาว แป๊บหนึ่งครับผม
A few moments later.
ทำการเพิ่มให้ครับอีก4ดาว รอบนี้น่าจะผ่านแล้วครับ โอ้ เจออะไรหรือเปล่าล่ะ ทองหรือว่ามงกุฎนะ ทำการระบายน้ำ3ดาวไปผม เหตุผลที่ผมต้องเพิ่ม2ดาวเหลือไว้เพราะว่ามันน่าจะเป็น quest สุดท้ายแล้ว และถ้าเกิดผมจำไม่ผิด2ดาวสุดท้ายเนี่ย มันต้องเผื่อเหลือเอาไว้ใช้เริ่มวันใหม่ด้วย ไม่น่าเชื่อ ก้านดอกกุหลาบเหี่ยวเฉาแตกใบออกมาต่อหน้าต่อตา ทำไมมันถึงงอกขึ้นมาทันใดล่ะ แต่ผมงงอย่างหนึ่งเขารู้ได้ไงว่ามันคือดอกกุหลาบ <laughs> นั่นแหละประเด็น มันเพิ่งผมก็สงสัยว่ามันคืออะไร เมื่อกี้คุณบอกว่า ดอกไม้ผลิเหรอ ออสติน คุณนี่อัจฉริยะมากเลยนะ สัญชาตญาณของฉันอะบอกว่าการที่ดอกไม้มันผลิออกมาเนี่ย มันมีองค์ประกอบทางเคมีที่ไม่เหมือนใคร ฟังดูเท่ดีนะ แต่เจน สัญชาตญาณเหรอ จริงเหรอ และความขัดใจทางวิทยาศาสตร์ล่ะ แหมก็มันเป็นสัญชาตญาณทางวิทยาศาสตร์อะนะ โอเค คุณจับฉันได้แล้ว ฉันชอบเคมีมากจนลืมคิดวิเคราะห์ ฉันจะทำวิจัยต่อตอนเช้าแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราต้องไปเริ่มวันใหม่ต้องไปเริ่มวันใหม่ เอาสุดง่ายๆคือต้นนี้มันเป็นต้นที่พิศวงหรือพิศเวสนะฮะ โอเค พิศเวสแล้วหนึ่งโอเค รับของเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผม โอเค เรามาเริ่มวันใหม่เลยครับผม กด2ดาวไว้ครับผม คนบ้า การค้นพบครั้งใหญ่กำลังรอเราอยู่วันพรุ่งนี้ ถ้างั้นวันนี้ก็ฝันดีนะจ๊ะ โอเคฝันดีครับคุณเจนครับผม แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าผม New Day เริ่มได้ผม มาเลยมาเลย คนบ้า นั่นไง วิทยาศาสตร์กำลังถูกโจมตี อะไรจะสำคัญไปกว่าการวิเคราะห์สารประกอบอนินทรีย์จากน้ำพุในตอนนี้อีกล่ะ น้ำพุเราเนี่ย โอเค แล้วก็เปิดมานี่คือปัญหามาแรกเลยอะโอ้โห ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมอาจจะลองหาพจนานุกรมศัพท์วิทยาศาสตร์ดูก็ได้นะ แต่ผมอะแค่อยากจะเตรียมดินสำหรับสนามหญ้าเท่านั้นเอง ถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มทำสวนยุกาของเรานะ ยังไงก็แสดงว่าอาร์ตินเนี่ยอยากจะทำสวนแล้ว ก็คือต้องการที่จะอุดรอยน้ำแล้ว แต่ว่าเจเนี่ยเขาต้องการที่จะทำวิทยาศาสตร์ต่อ ก็เลยแบบโมโหที่ว่ามาขัดขวางไง แต่คุณสมบัติของน้ำนั้นนะอาจจะพิเศษเฉพาะตัวนะ ลองคิดดูในแง่ของความผันผวนที่ไม่สมดุลสิคำศัพท์แบบมากเลย ทำไมคุณไม่ take care ดูแลน้ำเองล่ะ แล้วผมจะดูแลดินเอง งั้นผมคงช่วยเรื่องความไม่สมดุลของดินได้ไม่มากหรอกมั้ง โอเคครับผม ห้ามตีกัน อย่าตีกันนะครับผม อย่าตีกันนะครับผม เปิดมาเพิ่งได้เจอคนมาตีกันนี่แหละ โอ้ยครับทุกคนยืดสายนิดนึง โอเคครับผม เบ็ดเสร็จวันนี้หมดไปทั้งหมด 44 ดาวนะครับผม จากที่ผมพกมา 40 ดาว เดี๋ยว EP หน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามานะครับผม ลองทายกันนะครับ ว่าจะได้ใช้กี่ดาวกัน เอาไปนว่ายังไงก็นะครับผมทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่พลาดลืมหรือลืมพลาดนะครับ ที่จะติดตามผมไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม See you next time ไว้เจอกันใหม่ผมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว